ครับสวัสดีครับผมสวัสดีช่วงเช้าๆก็แล้วกันนะครับผมนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา อ่า ทำคลิปให้อาจารย์ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันราคา ยั่วๆแสบๆนะครับช่วงเข้าพรรษานะครับผม ก็เตรียมสถานที่แล้วนะครับผมดันเข้ามาอีกประมาณตู้เบสประมาณสิบกว่าลูกนะครับ power อีกประมาณสิบกว่าแท่นนะครับผม เคลียร์สถานที่แล้วนะครับท่านไหนที่หาสินค้ามือสองราคาลากย่าอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอฟ ซี ถามหาสิบห้ามีไหมมีทั้งกลางมีทั้งเบสนะครับผมอ่า นี่ครับเสียงกลางสิบห้านิ้วใบละห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อ นะครับ แล้วก็ตู้เบสสิบห้านิ้วมีไหมมีครับผมมีนะครับผมแจ้งไปเมื่อวานอาจารย์ไม่ได้อ่านดูบอ นี่ครับผมนี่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  ตู้เบสสิบห้านิ้วเทอร์โบเฟสใบละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเด้ออาจารย์เด้อนะครับผม หรือจะเอาตู้แบบพร้อมใช้ก็ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผมอ่านี่แหละครับ นี่ครับผมเคยเสนอแจ้งในคลิปแล้วนะครับผมนะครับผมก็ จะพา มาราคาแสบดากกันดีกว่าพี่น้องนะครับผมอ่ะ ขอ เพื่อ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับผมนะครับตู้ที่อาจารย์เห็นอยู่ขนาดนี้สี่ใบเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับผม อ่าด้านหน้าโดนทุบนะครับผมผมเลยทุบออกทุบเอาดอกนะครับนี่ ด้านหน้าโดนทุบนะครับนี่ นี่ครับแตกนี้เลยนะครับผมอ่า ก็เป็นตู้สิบแปดนิ้วขอบเหล็กนะครับผม นี่ครับ นี่มีอยู่สี่ใบนะครับเน้นรับเองวันนี้นะครับผมผมขายให้เพื่อ เอฟ ซี เลยครับวันนี้ครับถูกๆเลยนะครับผมโคตรถูกเลยก็ว่าได้นะครับผมท่านไหนที่หาตู้เบสสิบแปดนิ้วเอาไปเจ็บเอานิดหน่อยนะครับไม่ ถามว่ามันแตกไหมมันก็ไม่ได้แตกนะอาจารย์แค่มันไม้มัน มันโดนแดดหรือเปล่านะครับมันเลยเป็นแตกๆนะล้าวๆประมาณนี้นะครับผม ภายในก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับผม ห้องเครื่องยังใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับนี่ มันก็มีบ้างแหละอาจารย์นะครับผมนะครับนี่ ขอบเหล็กอย่างดีเลยครับนะครับผม ราคาแสบดากครับพี่น้องนะครับผม ราคาแสบดากนะครับ สี่ใบนะครับ ย้ำว่าตู้นี้สี่ใบนะครับ สี่ใบนะครับ นี่ผมเสนอราคาไปพันห้านะครับผมขายขาดทุนเลยวันนี้นะครับผมนี่ ขายขาดทุนนะครับเพื่อ เอฟ ซี นะครับผมเน้นรับเองนะครับผมนะครับ เน้นรับเองนะครับสี่ใบนะครับผม ตู้สิบแปดนิ้วสี่ใบนะครับที่อาจารย์เห็นอยู่นะครับ สี่ใบเก้าร้อยบาทนะครับสี่ใบเก้าร้อยบาทอาจารย์ไปบวกลบคูณหารกันเอากันแล้วกันนะครับผมเน้นรับเองเด้ออาจารย์เด้อนะครับตู้ไม่รับไม่ส่งนะครับเน้นรับเอง ถ้าในที่อยู่ใกล้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าอยู่ไกลก็ ผ่านมาทางนี้ก็มาเอานะครับผมสี่ใบเก้าร้อยบาทอื้อราคานี้มีที่ไหนอีกนะอ่ะราคาแสบดาก็แล้วกันเด้อครับเด้อนะครับ สี่ใบเก้าร้อยนะครับพวงช่วงนี้เข้าพรรษา ไม่เน้นขาย ครับเน้นแบบกันเองนะครับผมนะครับเพราะว่า สินค้าไม่เข้ามาเยอะนะอาจารย์นะครับผม นะครับก็ต้องหมุนนะครับ ก็ขายราคาถูกๆนี่แหละครับเพื่อ เอฟ ซี เอาไปใช้งานยาวๆนะครับเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผม สี่ใบเก้าร้อยนะครับผมสี่ใบเก้าร้อยบาทท่านไหนที่หาอยู่อยู่บุรีรัมย์นะครับผมนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับราคายั่วๆเลยนะครับผม ราคานี้มีที่ไหนอีก <laughs> มีที่สตึกนี่แหละนะครับผมอ่ะ นี่ ราคานี้ผมกำลังขายแบบถูกๆกันเลยก็แล้วกันนะครับผมร้านเราไม่ได้ว่า จะแพงเสมอไปนะครับมีถูกบ้างแพงบ้างแล้วแต่สภาพคละกันมาเด้อพี่น้องนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ สี่ใบนะครับเก้าร้อยบาทก็ตัดสินใจกันเอานะครับเป็นตู้สิบแปดนิ้วตู้เปล่านะครับ อย่าถามว่าพร้อมดอกเด้ออาจารย์นะครับผมถ้าพร้อมดอกผมเข่าสุดเลยนะครับผมนะครับผมแทบอ้วกเลยนะครับ อันนี้สี่ใบตู้เปล่านะครับ สี่ใบตู้เปล่าใบละสี่ใบสี่ใบเก้าร้อยนะครับผมสี่ใบเก้าร้อยแล้วก็อาจารย์ไปบวกลบคูณหารกันเอานะครับ ซื้อไม้มาทำก็ไม่ได้ด้วยครับผมจะบอกเลยนะครับมีขอบเหล็กด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับอู้ราคาคุ้มครับ ก็เมื่อวาน power พันห้าก็ ปิดตั้งแต่ นาที ห้านาทีนะครับห้านาทีปิดเลยห้านาทีปิดเลยนะครับขอบคุณอาอาจารย์ เอฟ ซี อยู่เชียงรายนะครับที่อุดหนุนสินค้า power เล็กราคา พันห้าร้อย ไปเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ อ่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ต้องการตู้ลำโพงนะครับผมสี่ใบเก้าร้อยก็ มารับที่ร้านเลยนะครับผมไม่ได้ส่งเด้อตู้ลำโพงเพราะว่าค่าส่งมันแพงกว่าค่าสินค้าอีกนะครับผม คลิปนี้ท่านไหนที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมอย่าเก็บอย่าจนกันแล้วกันนะครับผม สิ่งไหนที่ผมพูดผิดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม เอฟ ซี ทุกจังหวัด เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี พม่า เอฟ ซี อ่าสปป.ลาวนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี อ่าต่างประเทศกันแล้วกันนะครับผมนะครับก็วันนี้ ทางร้านเราก็จัดโปรโมชั่นนะครับเข้าพรรษาสี่ใบเก้าร้อยบาทนะครับผมก็ ทางร้านเราไม่มีเก็บปลายทางก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้ออาจารย์ทุกท่านกันแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ